พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ในการจัดกิจกรรม Suzuki จี ดี Club Meeting สองพันสิบเก้า ซึ่งมาในคอนเซปต์ จี ดี Retro Style โดยมีสมาชิกชาว จี ดี กว่า สองร้อย คันนะครับมารวมตัวกันที่ร้าน East สามสิบสาม ซึ่งอยู่ใน CDC ถนนประดิษฐ์มนูธรรม หรือถนนเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา การจัดกิจกรรมครั้งนี้ของ Suzuki นั้นนับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ นี่คือกิจกรรมแรกของ Suzuki ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทางผู้บริหารสูงสุดได้กล่าวย้ำในงานครั้งนี้ครับว่า งานนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่ว่างานใหญ่ที่รออยู่ในช่วงปลายปีนี้ จะเป็นการรวมกลุ่มคลับของ Suzuki ทั้งหมด ซึ่งก็คาดว่าจะมีปริมาณที่มากมายเกินกว่า หนึ่งพัน คัน หรือว่า สองพัน คน ท่านใดที่ใช้ Suzuki อยู่ในขณะนี้ก็เตรียมอดใจรอชมกันนะครับว่ากิจกรรมที่ว่านี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนในช่วงปลายปีครับสำหรับ Suzuki จี ดี Club Meeting สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ สังเกตดูจะนะครับว่ารถทุกคันที่มาร่วมงานนั้นไม่มีคันไหนที่เป็น standard เลย หลายคันมีการเปลี่ยนใส่ upside down หน้า บางก็โช้คอัพหน้าธรรมดาเหมือนเดิม แต่ว่ามีการใส่ดิสเบรกหน้าเข้าไป แน่นอนครับว่าเรื่องท่อไอเสียท่อสูตรนั้นแต่ละคันแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน โช้คอัพหลังก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ถังน้ำมันก็มีการออกแบบใหม่ในบางคัน เรียกได้ว่าถอดถังเก่าออกไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถังใหม่ บางคันดูแล้วเหมือนเป็นสนิมขึ้น แต่จริงๆแล้วนี่คือความตั้งใจของการตกแต่งที่ดูแล้วดิบๆเถื่อนๆหน่อย ก็ไม่น่าเชื่อครับที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เน้นการใช้งาน เน้นความคลาสสิก ตกแต่งเน้นขี่แบบชิลๆ แต่หลายคันก็เอาไป modify ปรับแต่งเครื่องยนต์ มีบางคันนะครับใส่ลูกสูบขนาด หกสิบสี่ มิลลิเมตร เพิ่มช่วงชักอีก ห้า มิลลิเมตร จากเดิม หนึ่งร้อยสิบสาม c.c ก็กลายเป็นเกือบๆ สองร้อย c.c และคันนี้ก็มีการออกแบบชุดไฟหน้านะครับ สองดวงซ้อนกัน และก็ยังมีการใส่ปลอกสปริงด้านหน้านะครับ ให้ดูแล้วมีความคลาสสิกมากขึ้น มางานนี้งานเดียวนะครับ เห็น จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ทุกรูปแบบทุกสไตล์ ทั้งแบบคลาสสิกธรรมดา Cafe Racer Tracker Bobber Enduro Classic Chopper ก็มี บางคันก็แต่งแนว Scrambler Brat ก็มีเหมือนกันครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเน้นความเป็นคลาสสิกสไตล์มากกว่าแบบอื่นๆ และคันนี้ครับเป็นแนวทางของ Enduro ที่มีลักษณะของวิบากย้อนยุค หลายคันนะครับตกแต่งเครื่องยนต์ให้มีปริมาตรที่เพิ่มขึ้น หลายคันเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ใหม่เป็นของ เอ็น เอส อาร์ Pro Arm หลายคนนะครับก็มีการถอดหม้อกรองอากาศทิ้งไป เน้นความเปลือยช่วงกลางตัวรถที่ดูแล้วเหมือนรถซิ่งในอดีตเมื่อกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมา ย้อนหลังกลับไปในช่วงต้นปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด Suzuki เปิดตัวรุ่น จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา สี่ ปีกับอีก ห้า เดือน ต้องบอกเลยครับว่า จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง จากเดิมนั้นตั้งเป้าการขายไว้เพียงแค่เดือนละ สามร้อยถึงห้าร้อย คัน ในช่วง สองถึงสาม ปีแรกนั้นก็ขายได้ทะลุขึ้นไปมากกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คันต่อเดือน และบางครั้งบางคราวก็เกินกว่า หนึ่งพัน คันต่อเดือน นับได้ว่านะครับตัวเลขการขายในช่วงเวลานั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยม บางเดือนสามารถแซงหน้า เค เอส อาร์ ไปได้อย่างสวยงาม ซึ่งขณะนั้นกระแสของ เค เอส อาร์ ยังคงร้อนแรงในตลาดเมืองไทย แม้ว่ารถจะคนละประเภทกัน แต่เราเทียบถึงเรื่องของกระแสที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงแต่ละยุคที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น จี ดี หนึ่งร้อยสิบ จึงเป็นมอเตอร์ไซค์อีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่ามีกระแสมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานถึงวันนี้กว่า สี่ ปี เครื่องยนต์เป็นแบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ไม่มีหม้อน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม c.c จ่ายเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์ ลูกเร่งสูญญากาศ มี สี่ เกียร์ครับ เป็นเกียร์กดหน้าอย่างเดียว เรือนไมล์แบบเข็มตัวเลขธรรมดานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีไฟบอกเกียร์ มีไฟเลี้ยว ไฟเกียร์ว่าง รุ่นนี้เน้นความเรียบง่ายนะครับ เน้นการใช้งานในเขตเมือง จะแต่งก็ได้ ใช้งานก็ดี พิธีเปิดงานครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญ คุณเลิศศักดิ์ นววิมาน กรรมการบริหารของไทยซูซูกิมอเตอร์นะครับ ได้ขึ้นมากล่าว ด้วยความประทับใจที่เห็นชาวซูซูกิ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นั้นมารวมตัวกันอย่างมากมายในงานวันนั้น และให้สัญญาอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะครับว่าปลายปีนี้เจอกันกับงานใหญ่ของซูซูกิรวมพลทุกกลุ่มทุกคลับของซูซูกิ และนี่ก็คือภาพหมู่ของชาวซูซูกิ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ ในวันนั้น และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์คุณเลิศศักดิ์ นววิมาน ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ สำหรับ Suzuki ในงาน จี ดี Club Meeting ในวันนี้นะครับผมเองต้องขอขอบคุณ ผู้ใช้ จี ดี นะครับที่ยังระลึกนึกถึงกันอยู่นะครับหลังจากที่เราไม่ได้จัดงานประเภท Meeting กันมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับตอนนี้ Suzuki ของเรากลับมาแล้วครับเรากลับมาให้แฟนคลับของ Suzuki ได้มีการพบปะพูดคุยกันนะครับเราหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าการพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับวันนี้ Suzuki ของเรานอกจาก จี ดี Club Meeting แล้วเรายังมี V-Strom Club นะครับที่เราให้การสนับสนุนแล้วไป meeting กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แต่ละคลับก็มีจำนวนสมาชิกค่อนข้างมากด้วยกันนะครับวันนี้เราจัดพร้อมกันทีเดียวสองคลับแต่ว่าเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับในงานของเรานะครับความสนุกสนานที่ท่านได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับก็คงจะ เป็นตัวที่จะรับประกันได้นะครับว่างาน meeting ของซูซูกินั้นเราไม่เป็นสองรองใครครับแต่ว่ายังไม่พอครับ ปลายปีนี้ครับ ซูซูกิจะจัดให้ยิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์นะครับเราจะรวมเอาทุกๆคลับของซูซูกิที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับเราคาดการณ์ว่าน่าจะมีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน คันนะครับมีผู้เข้าร่วมประมาณ สองพัน คนขึ้นไปนะครับรอติดตามข่าวดีๆจากซูซูกินะครับและซูซูกิสัญญาว่าเราจะ ทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้มากยิ่งขึ้นเราจะมีความใกล้ชิดกับลูกค้าของเรานะครับวันนี้เราได้เจอแฟนคลับซูซูกิเก่าๆดีใจกันมากครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือชาวสมาชิก จี ดี หนึ่งร้อยสิบ Club Meeting ในวันนั้นนะครับที่มีการมารวมตัวกันอย่างมากมาย โดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนครับว่าจะมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ ผมลองเดินชมรถแต่งแต่ละคันที่มาร่วมงานในวันนั้นต้องบอกเลยครับว่าหลายคันนะครับตกแต่งได้อย่างยอดเยี่ยม และในวันนั้นผมได้รับเกียรติจากทางซูซูกิให้ขึ้นไปกล่าวถึง จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นะครับในสายตาของสื่อมวลชนว่าเป็นอย่างไร และได้มีการให้รางวัลกับหลายๆคันนะครับที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวซึ่งบอกได้เลยครับว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจเป็นอย่างยิ่งให้กับชาว จี ดี ผมแอบประทับใจรถคันหนึ่งนะครับที่ได้มีการตกแต่งพิเศษ มีการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นถึง หกสิบสี่ มิลลิเมตรยืดช่วงชักอีก ห้า มิลลิเมตร ส่งผลให้ จี ดี หนึ่งร้อยสิบ นั้นมีความจุที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม c.c เกือบเกือบสอง c.c เลยทีเดียวครับ และในช่วงท้ายก็มีการมอบรางวัลให้กับสมาชิกที่ได้มีการส่งภาพประกวดนะครับในหัวข้อ Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ Custom Bike Photo Contest ในช่วงก่อนงานจะเริ่มต้นขึ้น นี่คือ สาม คนนะครับที่มีภาพโดดเด่นประทับใจคณะกรรมการ มางานครั้งนี้ผมนึกถึง Suzuki Tora Sanshiro และ ที อาร์ เอส เมื่อกว่า สี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งผมก็เคยลองขี่นะครับในยุคเวลานั้น บอกได้เลยว่าอารมณ์เก่าๆกลับคืนมาอย่างมากมาย และนี่ก็คือความสำเร็จของ Suzuki กับการจัดงาน จี ดี Club Meeting สองพันสิบเก้า กิจกรรมใหญ่ครั้งหน้าในช่วงปลายปีจะยิ่งใหญ่แค่ไหน จะมีรถมารวมตัวกันมากกว่า หนึ่งพัน คันจริงหรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ